ง่ายละ ในยุทธภพ
ดื่ม
คนตรงไปตรงมา เปิดเผยอย่างพี่ต้วนอี้เพิ่งจะพบเป็นคนแรกนะที่ผ่านมามักจะคุยโวว่ามีดี <laughs> เมื่อเราได้มาพบกันก็ถือว่าเป็นวาสนาจะสาบานเป็นพี่น้องกันดีไหม ข้ายินดีเป็นอย่างยิ่งครับดี มา
ข้าวมันเหลือเยอะเราไปเอามากินมั้ย
ข้าเฉียวฟงกับต้วนอี้ขอสาบานเป็นพี่น้องกัน มีทุกข์ร่วมรับมีสุขร่วมเสพ ดี <laughs> ข้าอายุมากกว่าเจ้าปีนี้31ปีละ ข้าเพิ่งจะ20นะ ข้าเป็นน้องท่านเป็นพี่นะ <laughs> น้องเล็กพี่ใหญ่ มานั่งดีครับ พี่ใหญ่เป็นจอมยุทธทางเหนือมีเหตุผลอันใดถึงเดินทางมาที่เจียงหนานเนี่ยข้าเคยพบมู่หยงฟุเข้ามาครั้งนี้ เพราะข้าก็คือสักขีพยานคนเดียวของเขา ข้าอยากฟังเรื่องซะหน่อย แต่ซือหยวนเฟยเศร้าหลินถูกฆ่าตายที่ต้าหลี ชาวยุทธลือว่าเป็นฝีมือมู่หยงฟุ นั่นไม่ใช่หรอก แต่ในยุทธภพนี้ดัชนีคู่ธรรมะน่ะมีแต่ซือหยวนเฟยฝึกเท่านั้น ข้ายังสงสัยว่าใครนะที่เป็นวิชานี้